ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 21 มกราคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปต่อแนวทางเลขฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางมื้อนี้ก็เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลมื้อวานเด้อจ้ะเด้อผลของมื้อวานนี้ เลขเด่นเลขรองเลข เด่นเลขรองมาหมดเนาะจ้ะเนาะเด่นรอง เรามาหมดเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า หาชุดจับบ่ได้เด้อจ้ะเด้อเลขในตารางมื้อวานนี้คือหลุดเนาะจ้ะเนาะ หลุดนะคะ จะได้แต่สายวิ่งเด้อจ้าเด้อ1และ2เนาะจ้ะเนาะ สำหรับ ท่านใดที่วิ่ง มาถึง3รอบเนาะจ้ะเนาะ1และ2สำหรับชุดเด่นชุดกัน บ่มีคู่จับเด้อจ้ะเด้อสำหรับเลขชุด นั่นคือหลุดเนาะจ้ะเนาะ มาแค่เลขเด่น สำหรับมื้อนี้ก็ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ฝากคือเก่าเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะ สบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้ะเนาะ และครีม บำรุงผิวหน้าสำหรับตอนกลางคืนเด้อจ้ะเด้อสบู่1แพ็คจะมี10ก้อนนะคะ1แพ็คมี10ก้อน คละได้2สีเนาะจ้ะเนาะ ราคา185บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ครีมชุดละ150บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อแอดมินมีราคาตัวแทนให้สำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาเบอร์ 25513 นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ บ่สะดวกทักไลน์ก็โทรมาหาแอดมินได้เลยเนาะจ้าเนาะตามเบอร์ที่แอดมินขึ้นให้บนหน้าจอเด้อจ้าเด้อสำหรับ คลิปนี้ก็ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบนะคะ ประจำวันที่ 21 มกราคม 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ ทุกแนวทางที่แอดมินนำมาลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะจ้ะเนาะ679083 นะคะ เด่น 6 และรอง 7 นะคะสำหรับสายวิ่งเด้อจ้าเด้อเด่น 6 และรอง 7 เนาะจ้าเนาะเลขวิ่ง บ่เคยพลาดเด้อจ้าเด้อเลขวิ่งแต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดนะคะได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะหยุดให้เป็นเด้อจ้าเด้อจังสิบ่เสียหลายเนาะจ้าเนาะเล่นแค่พอสนุกสนานนะคะ5 บาท 10 บาทเนาะจ้าเนาะเพราะว่าแนวทางเลขฮานอยนี่มีให้ซุมื้อเลยเด้อจ้าเด้อ แอดมินมีให้ซุมื้อเลย ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ67 69 60 68 63 79 70 78 73 นะคะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงคลิปรัฐบาลไทยให้ไปแล้ว2คลิปเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งนำเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านต่อไปนี้แอดมินจะมีแนวทางรัฐบาลไทย มาลงให้นำเด้อจ้าเด้อ สำนักใดเด็ดสำนักใดดังแอดมินก็จะนำมาลงให้เนาะจ้าเนาะ อย่าลืมเด้อจ้าเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทางที่แอดมินได้นำมาลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้าเนาะก่อนจะตัดสินใจก็ พิจารณาดีๆเด้อจ้าเด้อว่าตรงใจ กับเลขของท่านบ่เนาะจ้าเนาะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้าเนาะก่อนสิหาซื้อบ่ได้ 90 98 93 08 03 และ 83 นะคะ ชุดกันนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะนะคะสำหรับมือว่านนี่รุดเด้อจ้าเด้อสำหรับมือว่านนี่รุดมือนี่เขาจะเดินต่อบ่กะมาลุ้นไปนำกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับชุดเน้นนี่กะมี6ชุดเน้นคือเก่าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะจ้าพอกันใหม่อีกคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ